ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะการ Edit ปรับแก้ต่างๆนะครับที่อยู่ใน quick boq สอง นะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเรามีฟีเจอร์ใหม่นะที่จะช่วยให้การทำงานเร็วขึ้นมากๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทบทวนกันหน่อยนะครับนะผมจะขอทบทวนนะครับการเพิ่มข้อมูลเป็นยังไงนะครับ สมมุติเรามีข้อมูลอยู่นะครับเป็นแถวแบบนี้ครับนะครับแล้วเราต้องการที่จะแก้ไขมันเนี่ยนะครับวิธีการแก้ไขนะครับถ้าเป็นตัวหัวข้อ cost code เนี่ยให้เราแค่คลิกครั้งเดียวครับ คลิกซ้ายครั้งเดียวนะครับไม่ต้องดับเบิลคลิกนะครับจากนั้นพิมพ์เลขที่ต้องการเปลี่ยนครับ มันก็จะขึ้นเลยถ้าไม่ต้องการกด escape ครับออกไป คลิกพิมพ์เลขครับโค้ดหรือพิมพ์คำอธิบายที่ต้องการครับไม่ต้องกดดับเบิลคลิกนะจำให้ดีนะครับ ไม่ต้องดับเบิลคลิกก็ได้ครับ ง่ายมากๆครับอันนี้คือหัวข้อนะครับซึ่งหัวข้อนี้ต้องมาจาก cost code ที่เราต้องโหลดเอง นะครับต้นทุนตรงนี้ครับเคลียร์นะ นะครับโอเคครับ ต่อไปครับรายละเอียดครับรายละเอียดนี้ก็ต้องแก้ไขด้วยกันนะครับ นะครับดับเบิลคลิกนะครับเข้าไปข้างในแล้วก็พิมพ์ใหม่ ดับเบิลคลิกพิมพ์ใหม่นะครับทุกอันเลยนะดับเบิลคลิกต้องพิมพ์ใหม่ครับง่ายๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปคือในกรณีที่เราต้องการที่จะนะครับแบบว่าสีทากันสนิมเนี่ยครับ นะครับ สีทากันสนิมเนี่ยถ้าเราต้องการจะฝังข้อมูลอะไรบางอย่างนะครับอ่าดูนะครับการฝังข้อมูลทำได้นะครับให้เราคลิกหนึ่งครั้งคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะจะได้คลิกขวา แล้วก็ไปที่กับ edit คำอธิบาย นะครับ นะครับหรือรายละเอียดนะ กดคลิก นะครับ คลิกขวานะแล้วก็กดตรงนี้นะปุ่มนี้จึ๊บ แล้วก็บอกว่า รับเหมา โดย ช่างเอ อ่าสมมุตินะครับเราพิมพ์ว่ารับเหมาโดยช่างเอ กด apply เมื่อเราเปลี่ยนไปแล้วปุ๊บดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหม จริงๆมันมีอะไรนะครับ ดูนะครับให้เรากดไปที่คำสั่งครับ option ตัวเลือกนะ แล้วมาที่ Bettlet ตรงนี้ครับแสดงคอมเมนต์ครับ เปิดครับ กด apply ครับ และคราวนี้ครับเวลาเราคลิกตรงนี้ครับเอาเมาส์ไปวางครับ มันจะมีขึ้นมาว่าคำอธิบายรับเหมาโดยช่างเอ เห็นไหมครับอันนี้คือการ mark นะครับอ่า mark ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการที่จะ mark นะครับ เคลียร์ไหมครับ อ่าเนี่ยกดนี้ปุ๊บเห็นไหมครับนะเราสามารถจะฝังอะไรก็ได้ นะครับในการทำงานครับ นะครับ โอเคเนาะอันนี้อันนี้เคลียร์นะครับทุกคน เคลียร์นะ อ่าก็ การฝังข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับนะก็ เราฝังได้เลยนะครับอย่างเช่นกรณีของตัวนี้ ไม้แบบ คลิกขวา edit ถ้าเราพิมพ์ว่าเท่ากับ หนึ่งคูณ นะครับ ศูนย์จุดหก นะครับอันนี้คือตัวทอนเนาะไม้แบบเนาะอ่า ก็กดตัวนี้ปุ๊บ เห็นครับมันจะบอกว่าหนึ่งคูณ ศูนย์จุดหก ถ้าเป็นสมการนะครับ ต่อไปไม้คร่าวครับตรงนี้คลิกตรงนี้ นะครับ คลิกขวา edit คำเป็นพายตัวคูณ แล้วก็พิมพ์ว่าเท่ากับ หนึ่งคูณ ศูนย์จุดหก แล้วก็คูณกับ ศูนย์จุดสาม นะครับแล้วกด apply มันก็จะเตือนออกมาว่าตรงนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้อันนี้คือ remark remark ให้เราเข้าใจว่าเออมันคืออะไรตรงนี้มันช่วยให้เราจำได้ว่าที่มาของสมการต่างๆเหล่านี้คืออะไรนะครับอันนี้เคลียร์นะอ่า easy and fun มากๆครับ ต่อไปครับเอ่อถ้าเราต้องการจะลบข้อมูล แถวเดียวนะครับคลิกขวาแล้วก็ออกคำสั่งลบข้อมูลในแถวที่สองเห็นไหมครับอันนี้แถวที่สอง ลบข้อมูล ในแถวที่สองนะครับกดปุ๊บมันก็ลบเลยอ่ะผมไม่ลบนะนะครับต่อไปครับลบข้อมูลทั้งหมดในแถวอเมื่อกดปุ๊บเนี่ยมันจะถามว่าจะลบทั้งหมดไหม โอ้โหถ้ากดตรงนี้ชะตาขาดเลยนะครับคลิกขวานะครับแล้วก็ลบข้อมูลข้อมูลทั้งหมดนะในแถวอ นะอันนี้คือลบข้อมูลทั้งหมดในแถวสองนะครับก็คือแถวของเราที่เราเลือกไว้อันนี้คืออเลยนะระวังให้ดีนะอย่าอย่ากดนะครับ ถ้ากดเนี่ยงานเข้าเลยนะครับนะครับ เคลียร์นะนะครับโอเค ได้อีกอันหนึ่งครับตรงนี้ครับคือ copy ข้อมูลทั้งหมดไปยังแถวใหม่ครับกด copy ปุ๊บ มันก็จะ copy สีทากันสนิมไปในในชาร์ปหนึ่งเป็นตัวใหม่ให้เราครับแล้วก็คลิกขวาครับแล้วออกคำสั่งลบข้อมูลในแถวสาม นี่คือการจัดการข้อมูลนะครับทั้งหมดเลยอ่าลองเล่นดูลองเพิ่มดูเองนะครับให้การทำงานมันง่ายขึ้น แต่ฟีเจอร์ใหม่ครับใน Quick boq สอง ของเราครับมีแบบนี้ครับสังเกตนะครับว่าเวลาเราจะเข้าไปแก้ไขอะไรก็ตามนะครับ บางทีเราลืมเปิดหลอดไฟไว้แบบนี้ นะครับแล้วเราเข้าไปแก้ไข เอาตรงนี้ครับไม้แบบ กดปุ๊บเห็นไหมครับมันจะ กดยาก มันจะค้างครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ย เนี่ยเพราะอะไรครับเพราะว่าหลอดไฟเนี่ย มันมีผลโดยตรงนะครับต่อการทำงานของเราถ้ามันหายไปแบบนี้ครับให้เราไปกดไอคอนสักไอคอนหนึ่งครับ ปุ่มปุ่มหนึ่งนะที่เป็นปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลับมา เนี่ยอย่างนี้ครับกดอันนี้ถ้าใครเจอปัญหานี้ครับคือถ้าเราหน้าจอมันหายไปนะครับเพราะว่ามันรันอยู่เนี่ยให้เรากดไอคอนบางไอคอนนะ อ่านี่ คิว อาร์ ซี มันกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลับมานะครับ เห็นไหมครับตัวนี้อ่ะต้องปิดหลอดไฟก่อนนะ เสมอนะดังนั้นเองเนี่ยเพื่อป้องกันปัญหานี้ครับ เราเลยมีเครื่องมืออีกคำสั่งหนึ่งครับตรงนี้ครับตัวใหม่ครับเรียกว่า Edit ครับ ดินสอ นะครับ คลิก เมื่อคลิกปุ๊บนะครับปุ่มนี้นะครับ ปุ่มใหม่เนี่ยมันจะขึ้นสีเขียว และตอนนี้แหละครับเราสามารถเข้าไป Edit ได้ โดยที่ ไม่ต้องมารันใหม่ละไม่ต้อง render ตลอดเวลานั้นทำให้การแก้ไขเนี่ย สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับ นะ อ๋อลืมไป โหมดนี้ยังไงก็ต้องปิดหลอดไฟครับ ขออภัยด้วย คือหลอดไฟนี่ห้ามรันตลอดเวลานะครับ แต่เรากดโหมดนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเร็วขึ้นจริงๆ เข้าไปข้างในครับ อันนี้ห้าร้อย อ่า เห็นไหมครับ ลื่นเลย นะครับ คือในในเวอร์ชันเดิมเนี่ย แม้เราจะปิดหลอดไฟไปแล้วนะครับ ถ้ามันใหญ่มากๆอ่ะ มันก็จะ render ช้า เมื่อเราแก้ไขข้อมูลเสร็จแล้วครับ ออกคำสั่งตรงนี้ครับ กดซ้ำจุดเดิมครับ แล้วออกคำสั่ง yes เรียบร้อยครับ ตอนนี้ข้อมูลของเราก็ สามารถที่จะ ทำงานได้ละ อ่ะเราดูอีกทีครับ ต้องการแก้ไข สมมติถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ย ผมแก้ตรงนี้เป็นพันพันเก้า เห็นไหมครับ มันจะมีการกระตุกอย่างนี้ ทุกครั้งที่เราทำครับ มันจะมีการกระตุก แล้วถ้าไฟล์มันใหญ่มากเนี่ย มันก็จะช้าถูกไหมครับดังนั้นเองเราแก้ไขให้ละนะครับสำหรับคนที่ทำงานใหญ่ วิธีการคือกดปุ่มนี้ครับ ดินสอ แก้ไขเป็น สองพัน แก้ไขเป็น สองพัน เรียบร้อยครับ เสร็จเลย แล้วก็กดคำสั่งนี้ครับ yes update แค่นี้แหละครับ ชีวิตดีๆครับผม